สวัสดีครับผมชื่อบุญชู ไสวดีครับ อดีตคนเลี้ยงหมูครับ สาเหตุที่ทำ BUG ก็เพราะว่าเก๊งหมูนี่แหละครับเพราะว่าเก๊งหมูเป็นล้านนะครับก็เลยต้องมาหาอะไรทำสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะไปปลดหนี้ธนาคารนะครับ แล้วก็ อีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของแผนการจ่ายนะครับของ BUG ก็จ่ายทุกวันอังคารทุกวันอังคารศุกร์อังคารศุกร์แล้วก็วันที่10นะครับนี่แหละคือสิ่งที่ จะต้อง หันมาดูเพื่อที่จะทำรายได้เพิ่มอีกครั้งอีกทางหนึ่งนะครับ ประทับใจสินค้าอยู่ที่ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ วอลลัม CG69 แล้วก็อัลฟาทำให้ผม หายป่วยจาก โรคเกาต์นะครับความดันเบาหวานนะครับปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ไปรับยาจากโรงพยาบาลเลยครับกินแต่ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ทำให้ผม มีสุขภาพดีขึ้นนะครับเป้าหมายของแผนการของทางธุรกิจนี้ก็อยากจะเป็น Gold Star นี่ครับรายได้เดือนละ 300,000 ครับผมครับก็ ทุกท่านครับที่ได้ยินได้ฟังก็เชิญนะครับมาทำ BUG เพื่อที่จะหารายได้เสริมครับพบกันที่ความสำเร็จผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ